เป็นของไฟเต่านะครับแต่ว่า
จาระมะจะอิงจามะจะอิงจาระมะจะอิงจา
เบานะครับ
ไหมไหมวะไอ้รอดไหมไหมวะ
สองร้อยสี่สิบผ่านไป
นาน
ช่างเรียบร้อย เอฟ ซี เรียบร้อย ขยับครับวุฒิชัยเบิกฟ้า หนึ่งในสายอื่นใครนะครับ ห้า สี่ ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำเวลาได้ได้หลายกว่าทีมงานวุฒิชัยเบิกฟ้า เสือรายจากอำเภอน้ำเยิน จง
สาม สองหนึ่งไป เก้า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 
อ่าตัวนี้เป็นเต้ายอดเขาเอิญนะครับ เบิ่งป้ายไหมใหม่หรือเปล่า
เก้ายี่สิบสองรอบนะครับนับเบิ้งนี้นี่ นับตัวเต้า ต้องข้อต้องโซ่ต้องเบียดต้องโซ่ให้ได้นะครับ
อ่า
บอได้เล่นนะครับบาทนี้
มีคอนะมีคอนะ
สี่สิบแล้วนะ สี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบนะ
พอดีนะจ๊ะ
กำลังจะใส่แล้วครับ
หลุนนะครับเป็นของไฟเต่านะครับแต่ว่า
จาระมะจะอิงจามะจะอิงจาระมะจะอิงจา
เบานะครับ
ไหมไหมวะไอ้รอดไหมไหมวะฟันธงมันก็นะ
พี่บอกแล้วว่าดูไปก่อนนะมันจะสมัยใหม่ไหมแบบนี้ เพราะตอนนี้สองร้อยสี่สิบผ่านไป
นาน เกือบตอนนี้ใส่ไปแล้วสองข้างนะครับ
สายควันนะสายควัน นี่ทีนี้เบิ้งไม่ทัน เจ็ดสิบหรือหกสิบประมาณออกประมาณสี่บ่เกินสี่สิบเราสี่สิบนี่แหละ
อืม จังหวะนี้อยากกินโตแล้วได้บ้าง
อ่าตอนนี้สองร้อยแปดสิบผ่านไป
ห้าสิบถอย
นะดูให้ดีครับ
เลขเก้า สี่สิบขึ้นนะนี่
อ่าเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งน้ำข้างหลังเขาจะได้เวลากว่าเขาหลายเติบเพราะเขาอยู่ใต้ต้นยูคาได้ท่าน อ่าเบิ่งให้ดี อ่าสามร้อยผ่านไป
ดูให้ดี
ดูนะครับน่าเชิญพี่หมอง
สิ่งนี้ผ่านไป ดูเลขสี่สิบให้ดี ยี่สิบผ่านไป เบิ่งเบิ่งครับเอามังเก็บอยู่เนี่ย สามสิบ สามลงมา สามร้อยสี่สิบ โอ้มันเต็มที่แล้วนะครับ
อ่ะเจ้านะครับสามร้อยสี่สิบนะครับ